โอ้โหนี่ครับเอ้ยใกล้ๆตรงนี้แล้วพี่น้อง มาแล้วครับไอ้ยา ครับพี่น้องสวัสดีครับเมื่อกี้สองคนนี้เขาโอเคกันแล้วครับเขาไปด้วยกันสองคนสงสัยจะโอเคกันบนแพนี่แหละ <laughs> พี่ไทยกับอินซีนะครับวันนี้มาเทสปลากันนะครับผม ที่บ้านคึมม่วงนะครับหมู่13ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ โคราชวงเล็บนครราชสีมา บุรีอ๋อไม่มีครับ <laughs> พี่น้องนะครับเนื้อน้ำ ประมาณ13ไร่ครับผม ลึกประมาณ2.50 เมตรถึง3 เมตร โอ้โหพี่ไทยปลาอะไรลูกข้างหน้าหนู เอา เกลอนเขานี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับ แห่แรกไปแล้วครับหามุมส่องก่อนครับ
เอาให้โดนบึกเนอะ
เห็นมีอะไรกันคุยเมื่อกี้ขวดสองขวดด้วย
ผมได้สายสะได2 เส้นแต่ถ้าผมเอาขึ้นมาได้
นี่ขนาดมาเทสนะเนี่ยยังมีงุ้งงี้งุ้งงี้กันอะไรขวดสองขวดด้วย เนี่ยโอ้โหข้างหลังหนูใหญ่อะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะเป็นทรงไหนเนาะสองคนนี่เลย
น้ำสักหน่อย เดียวน้ำเลยไหม น้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไปกินครับ
อินซี่แหกี่เซนนี่
8 9 เซน
เมื่อกี้8 หรือ 9 เซนนี่9 เซนครับพี่น้องโอ้โหชี้อะไรแล้ว พี่ไทยจอมชี้ครับไม่รู้แกชี้อะไรหรอกนั่นนะ ไทยแหเอ็นบัวใหญ่ครับวันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์เองนะครับโฆษณาแห <laughs> เอาไปแล้วครับพี่น้อง test ดูครับ ไม่ได้เอาทุนไปนะครับยันช่วยกันเอา อุ้ยปลาอะไรบ่อนตรงนี้ กี่เห็นตีน้ำบานอยู่ฝั่งนี้นะครับสาวตะโกนบอกอินซีเมื่อกี้นี่
น้ำกระเด็นเลย
โอ้ยหนูไกลๆมันเป็นน้ำกับเพิ่มอยู่เลยครับ โอ้ดู ยะ ปลาไม่กลัวเลยครับยุบยิบยุบยิบ ครับผมขอบคุณครับ โอ้ย นี่ครับไกลๆโอ้ยมันตื่นแหดิอินซี่
สามดอกเลย
มันตื่นแหโอ้ นู่นตรงนี้โอ้โหเต็มเลยนู่น โอ้ยฝั่งนี้เยอะเลยนี่
ไหนทำไมคิด
แหขาด เรียบร้อยดีครับผม แหไม่เหนียวอุ้ยนี่ไงโอ้ยออกมาดีหมดแล้ว โอ้ดู อู้น้ำบานดูเลยพี่ไทยไปอีกดูโอ้
อะไร
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
โอ้เต็มเลยเป็นฝูงเลย
ไหนไหน
เป็นฝูงเลยตะเพียน้
อุ ยปลาอะไร
เป็นฝูงเลย
ปลาอะไรปลาอะไร ดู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 ปลาอะไรปลาอะไรดิ โอ้ยมาทางนี้ทางนี้
เป็นฝูงเลย
ปลาอะไรเนาะ
โอ้ไปเป็นฝูงเลย
เดี๋ยวยังมองไม่เห็นตัวเลยครับปลาอะไรหรอก อุ้ยเนาะปลาอะไรเนาะ ตะลึงตึงตัง อุ้ยนี่ไหนไหน มองไม่เห็นเลยครับโอ้นู่นนู่นนู่นปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็ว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  เอากลับมากลับมากลับมา อยากรู้กับปลาอะไรเนาะ จวดนะ เห็นบ่อนอยู่แถวนั้นเลย เห็นแวบๆมองไม่ทัน ปลาอะไรปลาขึ้นยุบยิบยุบยิบเต็มหนองเลย อ้าวพี่น้องสาวแล้วครับสาวแล้วครับปลาฝูงเมื่อกี้ยังไม่ได้วานเลยโอ้เอาเทสฝั่งนู้นก่อน มาเข้าไหมเข้าไหมปื๊ดปลาอะไรอู้ปลาอะไรปลานิ่น ปลานิ่นปลานิ่นโอ้ปลานิ่น ออกกี่ตัวเนาะ
3-4 ตัว
กี่ตัวอินซี่
เจ๊กี่ตัว
4 ตัวครับผม รุ่น2 ตัวโลครับรุ่นนี้ โอ้อยากรู้ปลาอะไรยุบยิบยุบยิบตรงนี้เมื่อกี้นะบุ้มบัมบุ้มบัม เอาขยับไปมุมนู้นครับขยับไปมุมนู้นครับเผื่อฝูงเมื่อกี้มันจะไปทางนู้น ตัว ไปใกล้ๆหน่อยครับผม มาดูกันครับฝั่งนี้เข้าไหม ฮึบฮึบ โอ้ยแต่เจอฝูงเมื่อกี้นะยังโอ้นี่ บอนยุบยับยุบยับเลยครับปลา พอแหลงปุ๊บนี่บอนบุ๊บบับบุ๊บบับบู ไผ่จุดจวดเลยครับนู่น เอา เมื่อกี้4 ตัวนะครับ ปลานิล โอ้ยสงสารคนพายเด้ ดูครับปลาบอน
พายไม่ค่อยเท่าไรตอนตึงไว้เนี่ย
<laughs> อย่าบ่นอย่าบ่น มันเป็นงานของเราที่เรารัก โอ้โอ้โอ้เอาละครับปลานิลมาอีกแล้ว มา1แล้วครับมา2กี่ตัวโอ้ อ้าว รอบนี้กี่ตัว สี่เหมือนเดิมครับผมมาสี่ตัว ปลานิลรุ่น2 ตัวโลครับ เอากดปลาพี่น้อง อยากเห็นปลาฝูงเมื่อกี้โอ้ยปลาอะไรเนาะ มาแล้วครับพี่น้องดูตัวปลาดูตัวปลาครับ
โอ้โห
โอ้โดนไปหนึ่งดอก
หนึ่งแผลแล้วครับ
พี่ทางขาเยอะๆไอ้ยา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 
โอ้ย ครับเป้าแตกครับโอ้
เออมีรู <laughs> ในกางเกงมีรูอะไรโบโบ เกือบได้เห็นปลาคอไปเนาะ <laughs> โอ้ยเกือบได้เห็นปลาคออินทรีแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ้วนอ้วนอ้วน
ดีนะก็รีบเห็นก่อน
โอ้โหโอ้
โอ้เอาปลานิลกัดปลาคอไปใช่โอ้ <laughs> นี่ครับ
อ้วนอ้วน เอาปลาออก
สวัสดีครับโอ้
ดูหน้าครับหน้าอินทรีใหญ่ยังไม่เหลือเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ ตัวนี้2 ตัวโลกว่าครับถ้ารุ่นนี้
มันอยู่ทางไหนเนี่ยอินทรี
โอ้ดูครับพี่น้องปลาบ้อนเต็มหนองเลยครับปุ๊บปั๊บปั๊บเวลาแหลงปุ๊บมันจะ
ยิ่งหวานยิ่งพุดล่อ โอ้
ผุดกันขึ้นเลยปุ๊บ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  อยากเห็นปลาฝูงเมื่อกี้นี่ปลาอะไรเนาะ
มันฝูงปลาอะไรเนาะ
มันเร็วเกินอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาละครับพี่น้องพันกันแล้วเอาปลดก่อนครับหาวิธีก่อน พี่น้องขอไปเทสตรงกลางดูเอา โอ้ เม็ดอยู่นู่นครับ โอ้โหปลาใหญ่วะ พี่น้องดูครับเม็ดเต็มเลย ดึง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  มัวแต่เดินตามมาไม่ทันพี่น้องเขาหว่านกันตรงกลางเมื่อกี้เขา
ซื้อมาเป็นช็อกเกอร์ไม่เอานะ
อ่ะ <laughs> ตัวอะไรมันปุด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  เข้าไหม นอนเพลาไหม ปึ๊บบึ๊บบึ๊บบึ๊บโอ้
แกแตกแล้วมั้ง
วันนี้โอ้
หัวแตกไหม
สามตัวนี้ทำไมไซส์เดียวกันเป๊ะเลย ผมประเมินจากสายตานะ สายตาเหี่ยวสายตาคมกริบ คมยิ่งกับฟันอีก สายตาผมนะ
ไม่ใช่ช็อกเกอร์หรอก ตอนแรกผมคิดว่าจะช็อกเกอร์
แล้วทำไมขึ้นแบบนั้นน่ะ
คิดว่าจะช็อกเกอร์ก็เลยหว่านตามลงไปดู
อ๋อ
สบายใจแล้วมันไม่ใช่ช็อกเกอร์
พอขึ้นแล้วดูแล้วเป็นปลาดุกก็ไม่น่าใช่นะ
3 หรือ 4อุด3ครับ อ๋อพี่น้องมีแต่รอบละ3รอบละ4ปลานิลนะครับหลักๆเลย แต่มันมีปลาใหญ่ๆเราเจอตัวมันบ่อนปุ๊บปั๊บอยู่ อาจจะปลาฝูงยังบ่อนเร็วๆก็ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรอีก
ยังค้นหามันไม่เจอ
ยังค้นหาไม่เจอมันเป็น อะไรที่ค่อนข้างลึกลับ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนซึกแซก สุดสะพรึง <laughs> ไปเรื่อยเปื่อยครับ อะไรพูดได้พูดไปเฮ้อ
อ้วน
มีการให้ดูแบบดูข้าง ดูอะไรนะดูหน้าดูข้าง หน้าบางเหรอวะ เราก็โชว์ไซส์โชว์ไซส์
ส่วนมากก็ชอบเบอร์ตอง
มันแพงนา
โอ้เอาอีกแล้ว
ไหนตัวใหญ่อยู่ไหน
นั่นแหละครับมุมที่ว่ามันขึ้นนู่นนู่นนู่นครับ
โอ
มุมที่ว่ามันขึ้นตอนแรกเนี่ย
อ๋อ
้ฝูงมันขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
เมื่อกลับไปขึ้นตรงเดิมเลย
นู่นครับฝูงที่ผมอันนี้เมื่อกี้น่ะ
ไม่รู้มันเป็นของปลาอะไรแต่ตัวใหญ่อยู่
ไม่รู้ว่าเป็นฝูงปลาอะไรครับ
โอ้ยอ้วนเว้ยปลานิล
มีแต่ไซอ้วน
ปล่อยกันครับเดี๋ยวไป test ฟากนู้นอีกพี่น้อง
มีไซส์อ้วน
ไม่ต้องห่วงครับเราหินยัดทุกตัวครับปลา
<laughs> นี่ครับเจ้าพ่อโรงหินครับ <laughs> เอาเดี๋ยวเดินเลาะไปแต่นู้นตามพี่น้องทางก็จะ ต้องลอดลวดน้ำครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันตอนเขาหวานลอดลวดน้ำนี่แหละเอา รอบเมื่อกี้3ครับมีแต่4กับ3เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไป จวดโอ้โหแตกเต็มบึ๊บ รอลุ้นครับผม เอาดูจากคนพายนะครับ
ว่า 5ตัว
ดูจากคนพายนะครับน่าจะติดเยอะครับผมดูครับ อาการมันบอก <laughs> มันตึงมาก <laughs> โอ้พี่ไทยโอ้ดิหน้าพี่ดิโอ้
ไม่ได้หันดูเลยไปเอาอย่างนี้
ย โอ้ดูตรงกลางพี่น้องบาดน้ำขึ้นยุบยุบยุบเลยนู่น โอ้
โอ้
ตรงฝั่งนู้นโอ้ยทำไมปลาบ้อนดีจังนู่น
วันนี้
น้องบาด มีตัวใหญ่ไม่น่าแห่แรกขาดเลยครับ แห่แรกขาดโดนตัวใหญ่ครับโอ้โหดูอันนี้ใหญ่จริงดูโอ้ไปแล้วครับพี่น้องบาด
รอก่อนนู่นเห็นหางด้วย
โอ้ดู
นู่นน่ะ
ดู
ตัวถัดไปนู่นน่ะ เนี่ยก็ไม้เนี่ย
ตัวใหญ่มันอยู่ทางนู้นเองครับ อ้าวพี่น้อง
ไม้เนี่ย ตามแต่ไม้เลยดีข้างฝั่งเนี้ย ตามแต่ไม้
โอ้ปลาดึงเซปลาดึงเซ
ตามแต่ไม้
ปลาตะเพียนปลานิลตัวใหญ่ๆโอ้โห
เอา
สอง
ติดมาหลายตัวคือมันเป็นอย่างนี้
มันหลุดครับ
ตามเยอะ
ตามเยอะอยู่นะเมื่อกี้
ตามเยอะแต่ขึ้นมาสองอยู่ครับมัน
ไอ้พวกนี้อะไรเนี่ย
มีเศษไม้อู้เอาอีกแล้วนู่นว่าดีใจจริง
ดู อย่าขาดอย่าขาด
ปาดพี่น้องเอ้ยดูน้ำบานเลยครับ
เดี๋ยวมันขึ้นปั๊บหวานใส่เลยนะพี่ผมอยากขาด
ถ้ามันขึ้น
อยากเงี้ยขาด
โอ้ย เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นเนอะมันย้อนแสงฝั่งนี้
ครับครับครับ
ดูตะเพียนครับดูตะเพียน
พี่น้องดูตะเพียนกันครับ โอ้ย
เนี่ยจะเรียกทำไม
อันนี้อันนี้อันนี้ เอ
จะเรียกจะจับแล้วมันก็เรียกเลย
๊ หนูครับขึ้นด้านหลังอีกแล้วอุ้ย
หรือว่ามันแจกควยก็ไม่รู้เมื่อกี้
มันบวนมันบวน
เอาเดี๋ยวผมไปรอฝั่งนู้น อ้าวพี่น้อง เดินลัดมาฝั่งนี้หน่อยครับมาดักหน้าโอ้ โหตัวใหญ่ โอ้พี่น้อง มันยุบเลยเมื่อกี้นะ เดินลัดข้ามมาฝั่งนี้ครับ เมื่อกี้อยู่ฟากนู้น โอ้ปลาบอนยุบยิบยุบยิบเลยครับพี่น้องมีตัวใหญ่ได้ยินเสียงบอนอยู่ โอ้โหดู ปลาอะไรนู่นมา จวด โอ้บอลอยู่ฝั่งนู้น โอ้
โดนอยู่พี่ปลาบึกโดน
โดนใช่ไหม
มันเลิกออกเลย
โอ้ดู น้ำบานอยู่นู่น โอ้ดูตัวใหญ่ดู ปาดพี่น้องไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วโอ้ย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 
คนพายเรือเหนื่อยแล้วเนี่ย
อยู่ในเบ้านี้แหละพี่ต้องอยู่ในเบ้า
คนวิ่งบนบกก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เราวิ่งมาทางนี้มันไปทางนู้น เอาเดี๋ยวลองสาวดูกันครับ เข้าปลานิลครับมาขึ้นมาแล้วพี่น้อง
กำลังตะล่อมปลาบึกครับตอน
นี่กำลังต้อนอยู่ครับอยากเห็นไซส์มันครับบนน้ำบานเลย เดี๋ยวรอให้มันขึ้นครับใส่มันเลย ไปแล้วครับ ไปต้อนปลาใหญ่ครับไปต้อนปลาใหญ่พี่น้องมันบ่อนในฝั่งนู้น เดี๋ยวมันจะมาโชว์ให้ผมถ่ายให้ดูไหม นู ปลาอะไรอีกแล้วพี่น้อง ดูครับหางน้ำเบ้ย เต็มเลย เฮ้ยตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงไหนอีกพี่น้องโอ้โหนี่ เดี๋ยวผมจะมาบ้อนแถวนี้ให้เห็นบ้างเลยนะ รอฟังเสียงครับ เนี่ย จับมาแล้ว เดี๋ยวเขาไปต้อนทางนู้นเดี๋ยวมันน่าจะมาทางนี้แหละครับ จวด อยากเห็นไซส์ตัวใหญ่ครับเผื่อมันเข้าพี่น้อง
ดู
หนู เอาแล้วครับปืด โอ้ยนี่ครับเอ้ยใกล้ๆตรงนี้แหละพี่น้อง มาแล้วครับไอ้ยา ไปมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะจับด้วยมือเปล่านี่ <laughs> มันไม่ก้าวแหเดี๋ยวผมจับด้วยมือเปล่านี่แหละมาใกล้แล้วพี่น้องมาใกล้แล้วครับ มาบ่อนใกล้ๆสิ ปลาเยอะอยู่ครับผม บ่อนไปบ่อนมา ตรงไหนอีกแล้ว นู่นครับปลานิลโดนตลอดครับแต่ว่าปลานิลเราได้เห็นไปแล้ว อยากเห็นไอ้ตัวใหญ่เนี่ยครับ แต่ตามมันไม่ทันพี่น้องอู้เม็ดอะไรนี่ใช่ปลานิลนะครับ จุ๊บจิ๊บจุ๊บตับเต็มบ่อไปเลยจักปลาอะไรต่อปลาอะไรหรอกพี่น้องเอ้ย แต่หลักๆก็เป็นนิลตะเพียน แต่ไอตัวบึ้มเนี่ยเป็นบึกครับแต่ว่าอยากรู้ว่ามันไซส์กี่โล เขาต้อนอยู่ทางนู้นพี่น้องมันจะได้มาโชว์แถวนี้บ้าง เอาละครับดูครับพอขึ้นมาครับเทสตัวใหญ่ตามตัวใหญ่ไม่ทันครับ พอขึ้นมาดูครับปลาโอ้เต็มบ่อเลยครับนู่นนู่น น้องนู่นโอ้ เอาแต่ปลานิลปลาตะเพียนเยอะอยู่ครับผมแต่ไอ้ที่ตามอยากให้เห็นไซส์ปลาบึกครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า10 กว่าโลแน่นอนครับผมปลาบึกบอนบุ้มบั้มบุ้มบั้มกันอยู่ โอ้ครับโอ้ ปลาขึ้นทั่วหนองเลยครับ นู่นไกลๆนู่น นู่นครับน้ำบานอีกแล้วน้ำบานอีกแล้วโอ้ยยุบยิบยุบยิบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวรายละเอียดครับรายละเอียดเดี๋ยวแจ้งนะครับเดี๋ยวดู อยู่หน้าจอคลิปท้ายคลิปนะครับผม ครับทุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียงจัดเป็นแถวให้นะครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเราฟังรายละเอียดกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับ